มาทายกันนะคะว่าเมืองหลวงของออสเตรเลียชื่อเมืองอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก บางคนอาจจะบอกว่าซิดนีย์แน่ๆเลย หรือบางคนอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นเมลเบิร์นนะ เพราะเมลเบิร์นก็เป็นเมืองใหญ่ มาเฉลยกันเลยว่า เมืองหลวงของออสเตรเลียชื่อว่าแคนเบอร์ราค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักอะไรคือแคนเบอร์ราไม่คุ้นหูเลย ก็คือด้วยความที่ว่าซิดนีย์เนี่ยกับเมลเบิร์นเนี่ยต่างก็เป็นเมืองใหญ่ทั้งคู่ ก็เลยอยากที่จะเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นนะคะ เพื่อยุติความขัดแย้งของทั้งสองเมืองนี้ เขาก็เลยได้เลือกเมืองแคนเบอร์ราซึ่งอยู่ระหว่างซิดนีย์และเมลเบิร์นเป็นเมืองหลวงนั่นเองค่ะ โอเปร่าเฮาส์นะคะ หลายคนน่าจะเคยคุ้นหู โอเปร่าเฮาส์เป็นโรงละครแล้วก็เป็นสถานที่จัดการแสดงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนริมอ่าวซิดนีย์ ถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวเดนมาร์กชื่อว่ายอนอุตซอนนะคะ เขาต้องใช้เวลาสร้างกว่า 10 ปีกว่าจะเสร็จ โอเปร่าเฮาส์เนี่ยสร้างด้วยเงินจากการขายลอตเตอรี่มูลค่ามากกว่า 100 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งราคาประเมินในการสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านบาท แต่ว่ามูลค่าในการสร้างจริงๆแล้วเนี่ยมันบานปลายไปกว่านั้นมาก อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าราคาประเมินถึง 14 เท่า แต่ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่า Opera House เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แปลกตา จนได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกนะคะ แม้ว่า Opera House เนี่ยจะไม่ได้เก่าแก่เป็นร้อยปี มีอายุประมาณแค่ 60 ปีเท่านั้นเอง แต่ว่า Opera House เนี่ยก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็นวัตกรรมอย่างลงตัว อีกทั้งยังตั้งอยู่บนริมอ่าวซิดนีย์ ซึ่งมีน้ำทะเลล้อมรอบทั้ง 3 ด้าน จึงทำให้ Opera House เนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมา อันนี้นะคะภาพบรรยากาศงาน Vivid Sydney นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลแสดงแสงสีเสียงดนตรี ซึ่งจะจัดในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนของทุกปี นักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยจึงไม่ควรพลาดงานนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวซิดนีย์เนี่ยแนะนำว่าให้มาช่วงนี้เลย มาที่เมลเบิร์นกันบ้างนะคะ เมลเบิร์นเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของโลก ติดกัน 7 ปีซ้อนเลยทีเดียว เมลเบิร์นเนี่ยจัดว่าเป็นเมืองที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ค่อนข้างต่ำ อีกทั้งยังมีอากาศที่ดีบริสุทธิ์ มีค่า PM ที่ต่ำมากเพียงแค่ประมาณ 20-30 เองค่ะ อย่างในภาพนี้เรียกว่า Great Ocean Road ซึ่งถ้าใครไปเมลเบิร์นเนี่ยไม่ควรห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาด นักท่องเที่ยวทุกคนบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆ จิงโจ้ถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลีย คุณสามารถเห็นจิงโจ้อยู่ตามข้างทางได้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพซากจิงโจ้นอนตายอยู่กลางถนนอยู่เป็นประจำ แต่ว่าคนออสเตรเลียเนี่ยเขาก็นิยมกินเนื้อจิงโจ้กันนะคะ ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของชาวออสเตรเลีย มาต่อกันที่เจ้าโคอาล่าค่ะ เมื่อต้นปี 2020 เนี่ย เกิดไฟไหม้ครั้งยิ่งใหญ่ในออสเตรเลียทำให้โคอาล่าสุดแสนน่ารักเนี่ยต้องตายไปเป็นหมื่นตัวเลยนะคะ ซึ่งโคอาล่าเนี่ยมีอายุขัยประมาณแค่ 13-18 ปีเท่านั้นเองทำให้จำนวนโคอาล่าในประเทศออสเตรเลียตอนนี้อาจจะมีไม่ถึง 100,000 ตัวด้วยซ้ำไปค่ะ กฎจราจรที่ออสเตรเลียเข้มงวดมากนะคะ ถึงขนาดที่ว่ามีคนขับรถเนี่ยถูกจับเพราะว่าดื่มน้ำขณะขับรถทำให้ต้องจ่ายค่าปรับประมาณเกือบ 4,000 บาท เพราะว่าการดื่มน้ำขณะขับรถจะทำให้คนขับเนี่ยหลุดความสนใจบนท้องถนนจนอาจทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ น้ำประปาที่ออสเตรเลียสามารถดื่มได้นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเรียกว่า tap water เวลาเราไปร้านอาหารเนี่ยพนักงานเขาจะถามเลยว่าเราจะรับ tap water หรือว่าเราจะรับ sparkling water ซึ่งราคาน้ำเปล่าที่เนี่ยขวดหนึ่งประมาณ 2 เหรียญหรือประมาณ 40-50 บาท ถ้าเป็นน้ำแร่เนี่ยก็จะประมาณขวดเกือบ100 บาท ดังนั้นเนี่ย เวลาไปข้างนอกเนี่ยแนะนำว่าให้พกขวดน้ำติดตัวไปดีที่สุดค่ะ เพื่อที่ว่าเราสามารถเติมน้ำที่ไหนก็ได้นั่นเอง เวลาขึ้นรถประจำทางนะคะ เวลาเราขึ้นไปเนี่ยจะเจอคนขับ ดังนั้นมารยาทที่สำคัญก็คือการทักทายคนขับก่อน ควรจะต้อง say hi เขาก่อนนะคะ รวมทั้งแคชเชียร์ด้วยเวลาไปจ่ายตังค์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยค่ะ ต้อง say hi ถือว่าเป็นมารยาทของที่นั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาขึ้นรถบัสลงรถบัสเนี่ยก็ต้องขอบคุณเขาด้วยค่ะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดีเนาะ คือไปแรกๆอ่ะอาจจะไม่ชิน เพราะว่าเขา ซื้อของที่ไรก็จะทัก ขึ้นรถบัสก็ต้องทัก แต่ว่ามันเป็นมารยาทของที่นั่นค่ะ พอทำไปนานๆก็จะเริ่มชิน ห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารที่ออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างจะปิดเร็วนะคะ เมื่อเทียบกับประเทศไทย วันธรรมดาเนี่ยอาจจะปิดประมาณ 6 โมงเย็น ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะปิดช้าหน่อยอาจจะประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกะเวลาไว้ คือเขาไม่ได้เปิดดึกมากเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ มาถึงเวลามาช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วค่ะ เวลาจ่ายตังค์เนี่ยเราสามารถ ไปจ่ายชำระค่าสินค้าด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องงอแคชเชียร์เลยค่ะ ซึ่งถ้าเห็นเจ้าเนี่ยก็สามารถถ้ามันว่างอยู่สามารถพุ่งตรงเข้าไปได้เลย ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์ให้เราเนี่ยสแกนบาร์โค้ดของสินค้านั่นเอง แต่ถ้าเป็นพวกผักผลไม้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกชนิดของอาหารก่อน แล้วก็ชั่งน้ำหนักผลไม้ การชำระค่าสินค้านะคะ เราสามารถชำระด้วยเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตก็ได้ ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย คนส่วนใหญ่นิยมจ่ายด้วยบัตรเครดิต ไม่ว่าจะซื้อตั้งแต่ของชิ้นเล็กของชิ้นใหญ่ก็จะใช้บัตรเครดิต หรือว่าซื้อกาแฟแก้วเดียวก็จ่ายบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือ 10 สิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ